สวัสดีครับตาสุบรรณฟาร์ม วันนี้จะพามา service Mitsubishi TU43 ก่อนอันนี้ก็ทำคลิปเปรียบเทียบระหว่าง Makita RBC 410 แล้วนะครับ ตัวนี้ก็แรงม้าใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้จะแรงกว่าอัตราเร่งจะดีกว่า วันนี้จะมา service นะครับ ด้วยการอัดจารบีเข้าไปที่ก้านหัวเกียร์ ผมสั่งเป็นจารบีของมาเทนนะครับมาเทน เครื่องนี้ก็สั่งจากมาเทนเหมือนกัน แล้วก็ น้ำมัน2ทีก็ลองสั่งมาเป็นของมารุยามะนะครับ ผสม 50 ต่อ 1 ราคาประมาณ 350 บาทนะครับ เหมือนแพงนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงประหยัดกว่า 2 ทีที่ซื้อด้านนอกนะครับ เนื่องจากใช้ได้ 50 ต่อ 1 ผสมจริงเนี่ยผสม คนนี้ผมใช้จะเป็นเดือนแล้วนะ ยังไม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้อัตราเร่งของเครื่องดีสตาร์ทติดง่าย ควันน้อยนะครับ เดี๋ยววันหลังมาบรรยายตัวนี้ วันนี้จะมาเปลี่ยนหัวเกียร์ ก่อนที่ จะใส่จารบีนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนี่ครับ เนื้อจารบีจะเป็นสีขาว ครับ ก็เอาหลอดฉีดยามาดูดเข้าไปนะครับ ก่อนที่จะจารบีนะครับ เดี๋ยวผมมา ให้ข้อมูลเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับ เดิมตัวเนี้ยนะครับ Mitsubishi TU43 ผมซื้อมา ก้านตัวนี้นะครับ จะติดมาด้วยเป็นก้านของ มาเทน Mitsubishi เดี๋ยวก่อน ของมาเทนนะครับ ก้านตัวนี้มันจะยาวกว่าฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้จะสีดำเนี่ยยาว 160 ส่วนตัวนี้ยาว 150 ตัวนี้คือผมสั่งมาภายหลัง เนื่องจากผมใช้งานตัวก้าน 150 แล้วผม ไม่ถนัดเลยปวดหลัง เพราะว่าผมเทียบกับการใช้งานมากีต้าตัวนี้นะครับ ที่ก้านเขายาว 150 แล้วผมไม่มีอาการปวดหลัง แล้วก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดี ก็ เลยคุยทางไลน์กับทางร้านนะครับ ว่าผมใช้ มิตซูบิชิตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งมันต่างจากมากิต้าเมื่อกี้ก้านมันยาว 160 เนี่ยผมรู้สึกว่าปวดหลัง ทางร้านก็เลยว่า ของเรามีก้านของ Honda รุ่นเก่านะครับ ที่ยาว 150 150 เซน ก็เลยสนใจก็เลยสั่งมาใช้ครับพอถอดออกแล้วก็ใส่ตัวนี้ปรากฏว่า feeling ในการตัดดีขึ้น การปวดหลังน้อยลงนะครับตัดนานๆอาจจะปวดหลังแต่ว่า จะตัดได้นานกว่าก้านเดิมนะครับผมก็เลยไม่ใส่ก้านนี้เลย ถ้าใครมีหาง Honda นะครับ ตัวนี้เป็นหาง Honda แท้นะครับ Honda ตัว GX35 มันใส่กับ Mitsubishi TU43 ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะซื้อแค่เครื่องมาแล้วหาหาง Honda หามือสองก็ได้ครับมือสองนี่ผมก็ซื้อมือสองมา ราคา100นะครับ100-200 บาทเนี่ยครับ เพื่อได้ใช้งานนะครับ ใส่กันได้นะครับหัว รูน็อตเนี่ยเหมือนกัน นะครับเข้ากันได้ นะครับ เข้ากันได้ เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมขนาดมันใกล้เคียงกัน นะครับใส่ได้ที่ทำไมถึงว่าใส่ได้ หางตัวนี้นะครับยาว150เนี่ยก็เป็นของ Honda นะเป็น สำหรับติดเครื่อง Honda GX35 พอดีมันลอกไปแล้วล่ะครับ ตัวนี้ก็ สำหรับการ ใส่หัวอัจจารบีนะครับเดี๋ยวไปเอาจารบีมาก่อน นะครับ สังเกตไหมหัวเกียร์ตัวเนี้ย กับของ Honda มันจะเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับทรงสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ตำแหน่งแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย เหมือนกันนะครับเป็น Honda เหมือนกันแล้วก็ขนาดกระบอกก็ใหญ่มันเหมือนกัน นะครับตัวนี้ค่อนข้างแข็งใช้ได้ผมใช้งานแล้วผมเข้ากับก้านยาว150ได้ สำหรับคนที่ตัวสูงประมาณ160นะครับไม่เกิน170ผมก็แนะนำตัวก้าน150นะครับ เพราะว่ามันยาวกว่า10เซนมันมีผลจริงๆนะในการตัดหญ้าทำให้เราปวดหลังนะครับ แล้วก็ดันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นปีแล้วครับยังไม่ได้ service อะไรเลยนะครับ เครื่องมิตซูนะครับผมใช้มาจะครบ1ปีแล้ว ไม่เคยล้างคาบูนะครับล้างแค่กรองอากาศเท่านั้นเอง เพียงล้างแค่กรองอากาศคาบูไม่เคยล้างเลยครับใช้งานทุกวัน ไม่จุกจิกครับไม่งอแง แล้วก็สตาร์ทง่ายยิ่งมาใส่กับน้ำมัน 2T ของ 2T ที่ผสม50ต่อ1รู้สึกว่าเครื่องมีกำลังมากขึ้นนะครับอัตราเร่งติดมือแล้วก็ สตาร์ทติดง่ายควันน้อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าประหยัดกว่า 2T ที่เราใช้ตามท้องตลาด เนื่องจากว่า 2T ตามท้องตลาดนะครับ ผสมน้อยมันก็เครื่องมันจะอืดๆหน่อยนะครับ ผสมไม่ดีก็ ผสมน้อยก็ไม่ดีนะครับ ผสมไปผสมมาใช้ไปใช้มารู้สึกว่า 2T ตัว 50 ต่อ 1เนี่ยประหยัดกว่า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะ นี่ก็2จารบีตัวนี้นะครับ ราคา 250 บาท รวมขนส่งอีก 30 บาท เป็น 280 บาท สำหรับมิตซูตัวนี้นะครับ ซื้อมาผมจำราคา ไม่ได้ มันอยู่ประมาณ7,500 ถึง 7,800 เนี่ยครับ เพราะว่ามันมีราคารับเงินปลายทางกับราคาโอน ผมจ่ายราคาโอนน่าจะประมาณ 7,500 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเป็นเครื่องมิตซูแท้ แต่ว่าเป็นหางของมาเทนนะครับ ถ้าเท่าที่ผมใช้หางตัวนี้นะ ผมไม่ประทับใจหางเลย เนื่องจากมีเสียงตรงหัวเกียร์เสียงดัง ตัวนี้ก็เสียงหัวเกียร์ดังเหมือนกันนะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้มิตซูบิชิตัวเครื่องผมว่าโอเคทนทานนะครับ ใช้งาน อัตรา แรงม้านะครับกำลังเนี่ยติดมือ แล้วก็ ใช้งานหนักงานเบาได้ ก็เหลืออยู่ที่ก้านนะครับ เลือกก้านให้มันดีๆหน่อยนะครับ มันก็จะใช้ได้นานนะครับ ตัวก้านมาเทนผมติตรงเดียวคือ ตรงเสียงรบกวนตรงปลายเกียร์ตรงก้านตรงหัวเกียร์ข้างบนอ่ะมันดังนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดูแลนะ ซื้อมาใหม่ๆ ใช้งานไปสักพักมันก็เริ่มดังเหมือนกัน ตัวนี้มันดังมากผมก็เลย จะมาใส่จารบีละนะครับ ตัวนี้ก็ดังเหมือนกัน